ทำอย่างไรคะเจอแบบนี้หนูเตรียมตัวพร้อมที่จะเจอแบบนี้หรือยังคะน้องฮอนนี่คะ หนูเตรียมตัวพร้อมจะเจอแบบนี้หรือยังคะ ถ้าหนูเตรียมตัวพร้อมมันครูขนลุกนะเนี่ยหนูก็จะเจอในเร็ววันค่ะ หนูเป็นคนดีคิดดีทำดีปฏิบัติดียิ้มแย้มแจ่มใสแบ่งปัน หนูไม่ขี้วีน หนูไม่ขี้หงุดหงิดหนูไม่จิก หนูไม่ตาม หนูทำได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ เมื่อไหร่หนูทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนูจะเจอค่ะลูกน้องฮอนนี่ค่ะ น้องพุนทรัพย์หัวเราะมาตอบด้วยว่าหัวเราะเรื่องอะไรน้องฮอนนี่ค่ะอ่า สมที่แฟนรักคุณครูมาก <laughs> ขอบคุณค่ะน้องสาวค่ะขอบคุณหนูก็เช่นเดียวกันนะคะหนูต้องทำให้ได้แบบนี้นะคะลูก คุณครูไม่รู้เลยค่ะว่าทะเลาะกับแฟนเป็นอย่างไร อะไรที่เขาไม่ชอบอะค่ะ เป็นอย่างไรครูไม่รู้ค่ะคุณครูเรียนรู้เขาและก็ทำทุกอย่างที่ครูชอบอ่ะที่เขาชอบค่ะ เรียนรู้เขาทุกอย่างเลยค่ะ และก็ทำให้เขาทุกอย่างทำตามที่เขาชอบนะคะ เขาชอบออกกำลังกายเราก็ออกกำลังกายด้วยกัน เขาชอบอ่ะเขาไม่ทานอาหารเขาไม่ทานเขาทานคลีนนะคะเขาจะไม่ทานน้ำมันเขาจะไม่ทานน้ำตาลครูก็ไม่ทานไม่ทานเหมือนกันคุณครูก็ทำเหมือนเขาเลยค่ะอืม แม้กระทั่งนอนนะคะเขาไม่นอนกอดคุณครูนะคะ ใหม่ๆนะคะเขานอนกอดหมอน เขามีหมอนสามใบเขาหนุนหนึ่งใบก็กอดมือหนึ่งใบก็กอดขาหนึ่งใบค่ะ เราต้องใช้ชีวิตกับเขาให้มีความสุขนั่นคือตัวเขาจริงๆนะคะ ใหม่ๆค่ะเขาขี้วีนเขาขี้หงุดหงิด เขาทุกอย่างแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะไม่มีทุกอย่างเลยไม่มีอะไรเลยค่ะมีแต่ความน่ารัก feedback กลับมาหาเราค่ะ ตอนนี้เหมือนคุณครูส่องกระจกอยู่ อยู่เลยค่ะ ตัวเขายิ้มแย้มแจ่มใส เหมือนกับคุณครูเลยค่ะ เราต้องเปลี่ยนตัวเขานะคะ เราไม่ต้องบอกเขาแต่เราเปลี่ยนตัวเรา แล้วจะดึงดูดให้เขาเปลี่ยนเองค่ะลูก คุยอย่างไรให้ฝอเปคะหัดเดินสายฝอพึ่งขาวมา